อยู่กับน้าต้องนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้จะพาไปตกปลานะครับผมแล้วนอกจากนี้แล้วยังพาไปชิมลาบปลาทรายแดง และซูชิปลาทรายแดงสดๆกันบนเรือเลยนะครับผมโดย ไต๋โน๊ตนะครับหรือเชฟโน้ตก็ได้ครับผมดูอาหารที่ทานน่ากินมากเลยนะครับตามไปชมกันเลยครับผม
ยังไม่ขึ้นเลย
ล็อกล่อหน่อยดิ
มันหมุนคิวจิกกี้เหม็นได้
โอ้โหมามีแต่ขี้เหม็น
เลย
โอ้โหขี้หมูจะเป๋งแล้วอะไรเนี่ยนับนี่นับ โอ้โหสี่
หนึ่งสองสามสี่
โอ้โหไม้เดียวนะครับผมโอ้โหไม่ธรรมดาแน่นอนจริงๆ
แน่นอน ทั้งวัน
โดนแล้วนะครับโดนอีกแล้ว ท้ายเรือโดนอีกแล้ว
โอ้โหจะหักแล้วนะ
ทางแถว
โอ้โห
โอ้โหมาแล้วมาแล้วอันนี้อะไรฮะ
ทางแถวครับ
ทางแถว
กับพง
โอ้โห อะไรอะไรครับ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  โอเค อะไรนะขี้เหม็น
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
ฉลามเผาเหรอ
เขาฉลาม
โอ้โหไอ้หาว ไต่ของเราติ๊กนะครับผม โดนเข้าแล้วโดนเข้าแล้วตัวอะไรเรามาดูกัน เราก็อยากให้เป็นปลามีพิษนะกุดกุด
ปลามีพิษปลามีพิษปลามีพิษขอสวิงด้วยครับ
ปลามีพิษปลามีพิษ
ขอสวิงด้วยครับ
มีสวิงสวิง
สวิงสวิงวิ่งวิ่งวิ่งหน่อย เราได้แล้วปลามีพิษมาแล้วปลามีพิษ
ปลาแพงครับผม
นี่ปลาเก๋าดอก
พี่ถือถ่ายไหม
ถือถ่าย
ผมถ่าย
วันนี้เราจะไปลงเรือกันกับไต๋โน๊ตนะครับไต๋โน๊ตก็ออกมารับพวกเรากันนะครับผมจุดที่ลงเรือก็คือตรงสะพานปลาลงฝุ่นนะครับผมอุปกรณ์ที่เราเตรียมไปก็วันนี้ก็จะเป็นกลุ่มของพวกอุปกรณ์ชุดเล็กนะครับผมก็จะมีชุดใหญ่บ้างสำหรับที่จะไปลอยอินทรีกันนะครับผมลักษณะทางเข้านะครับเป็นแบบนี้นะครับผม ก็หาไม่ยากนะครับ อุปกรณ์ที่เราเตรียมกันวันนี้นะครับก็เป็นชุดเล็กนะครับผมคันเบ็ดก็จะยาวประมาณ 6-7 ฟุตนะครับส่วนใหญ่จะเป็น 6 ฟุตนะครับลอกเบอร์ 2,000 ถึง 3,000 นะครับผมมีชุด bait นะครับแล้วก็ชุด jigging นะครับผมสำหรับลอยอินทรีแล้วก็ jig นะครับผม ทางเข้านะครับจะเห็นว่าเป็นโฮมสเตย์เตรียมพัฒนาเป็นโฮมสเตย์นะครับผมแล้วก็มี ตำแหน่งนี้นะครับก็เป็นจุดที่เรา เป็นห้องน้ำนะครับแล้วก็ห้องอาบน้ำสำหรับที่จะเตรียมตัวก่อนที่จะ ลงเรือครับผมสะพานปลาครับผมเราก็มาถึงแล้วอันนี้ก็คือเรือแตงโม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  วันนี้เราลงเรือกัน3คนนะครับผมก็มีผมมีฤทธิ์แล้วก็ไอซ์ครับผม
เรือแตงโมครับ อยู่กับไต๋โน๊ตอีกแล้วครับ วันนี้ตกปลา กุสลาด5ตัว
เอาให้ได้พี่เอาให้ตัวตรงก่อน
ตัวนึงก่อน
เอาปลามีพิษดีกว่า
ได้วันนี้เดี๋ยวเราเน้นมือเหม็นใส่มือเหม็น ระหว่างรอเข้าหมายนะครับ
ตอกอะไรก่อนนะ
มีพิษ อันนี้ปลามีพิษของแท้เอา
ปล่อยมัน
ปลามีพิษของแท้พองแล้วพองแล้ว
ไปคันใหญ่
ตัวแล้ว
ตอนนี้เราอยู่แหลมหลังนะครับผม
ของผม
ไต่ครับแหลมหลังแหลมหลังนี่น้ำลึกประมาณเท่าไหร่
30 เมตรครับ
30เน้นจิกนะ
ครับผม
จิกได้เหยื่อสดได้
เดี๋ยวก็ได้ครับ
โดนแล้วครับโดนแล้วครับ
คนตัวเกี่ยวกันทั้งสองคนอ่ะ
เกี่ยวกันเอง
เออ
โอ้โห อะไรอะไรครับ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  โอเค อะไรนะขี้เหม็น
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหฉลามเผาเหรอ
โอ้โห
เอาฉลาม
เออ
โอ้โหไอ้หาว
ทำไงอ่ะ
ปลาใหญ่อะมีหาฉลามอ่ะ
ต้องไปขูดไอ้นั่นไงขูดเกล็ดออก
ไอ้หาวมาสองเลยครับ
มีชอบนะ
หาลูกแน่เลยเนี่ย
ได้เหาสองตัวเลยพี่
หาวสองตัวครับ
ขุดเก็บออก
หาวคู่ครับผม
เอาเหรอพี่
เอาออกครับ <laughs> ไม่เอาโอเค เมื่อกี้เราได้เหามาสองตัวคู่นะเดี๋ยวดูดิน้องฤทธิ์จะได้ตัวไหน
ตอนนี้เราจะฉลามครับ
มายังมายัง โอ้มาแล้วโอ้โหไซส์ใช้ได้เลยนะครับผม อันนี้อะไรเนี่ย
ที่เหม็นไงครับ
ขี้เหม็นขี้เหม็น ขี้เหม็นขี้เหม็น นี่ลงปุ๊บ หมายนี้นี่ประมาณน้ำลึกประมาณ30-40 เมตรนะครับผม ไต่ของเราติ๊กนะครับผม โดนเข้าแล้วโดนเข้าแล้วตัวอะไรเรามาดูกัน เราก็อยากให้เป็นปลามีพิษนะกุดกุด
ปลามีพิษปลามี
ปลามีพิษปลามีพิษ
ปลามีพิษขอสวิงด้วยครับ ขอสวิงด้วยครับ
นี่สวิงสวิง
สวิงสวิงวิ่งวิ่งวิ่งหน่อย เราได้แล้วปลามีพิษมาแล้วปลามีพิษ
ใส่ถังเนี่ย
ปลาแพงครับผม
นี่ปลาเก๋าดอก
พี่ถือถ่ายไหม
ถือถ่าย
มาเดี๋ยวผมถ่ายให้
เห็นเนตเห็น
พูดหินพูดหินชัดๆหน่อยนะพี่
เอาหินหนู
ติดหินก็พูดชัดๆเลย
ขึ้นมาแล้วนะครับอันนี้ตีหิน
ติดหินครับ
ตีหิน
พูดชัดพี่พูดชัดอย่าเพี้ยนอย่าเพี้ยน
เอาไปเลยครับไปเลยครับ ขี้เหม็นนะครับขี้เหม็น
เอาเลย
โอ้โหขี้หมูจะเป่งแล้วข้างในเนี่ย นับนี่นับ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  โอ้สี่
หนึ่งสองสามสี่
โอ้โหไม้เดียวนะครับผมโอ้โหไม่ธรรมดาแน่นอนจริงๆ
แน่นอน ทั้งวัน
โฟปาโฟ
โดนแล้วนะครับโดนอีกแล้ว ท้ายเรือโดนอีกแล้ว
โอ้โหจะหักแล้วล่ะ
ข้างแถวโอ้โห
โอ้โหมาแล้วมาแล้วอันนี้อะไรฮะ
ข้างแถวครับ
ทางแถว
กระพงข้างแถว
แถวไหนแถวตึก อันนี้ทำอะไรครับอันนี้
ทอดครับ
ทอดครับ
มันก็เลยตีอ่ะ
มา อันนี้ปลาอะไรครับไต
มาเลเซียครับ
กะลีซีครับไซส์ดีเลย
ประจาน
ปลาจานปลาจาน ปลาจาน ลิศเป็นไง
ปลาหมึกครับ
บึก <laughs> บึกเหยื่อ
ไม่มี เรือติดปะ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ไม่มีนะ
ไม่มีใครก็พันด้วย
ยังไม่ขึ้นเลย
ล็อกล่อหน่อยดิ
มันหมุนคิวจิกกี้เป็นได้
โอ้โหมามีแต่ขี้เหม็น แบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวนี่ปลาอะไรครับผม
แรกนึกว่าติดเอ็น อันนี้ผมเรียกอะไรดิ
ปลาอะไรนะปลาอะไรดินปลาอะไรดิน
แต่ตามันก็แบ๊วอยู่
ยกหน่อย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 
แต่ไม่รู้ปลาอะไรนะ
คือวัตถุดิบที่เราทำอาหารกินกันบนเรือนะครับผม มีเชฟของเรานะครับผม
ลองดูดิลองใช้ปลาดู
เชฟก็ลองลงมีดทำเมนูเด็ดนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า เมนูอะไร ลีลาการใช้มีดนี่ผมว่าสุดยอดเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูเบื้องหลังการผลิต นี่แล่ปลาก่อนนะครับเสร็จแล้วก็แช่เนื้อปลา
มีลอกหนัง
ลอกหนัง ดูครัวของเรานะครับครัวกลางน้ำ เห็นลอกหนังก่อน วันนี้เมนูอะไรครับ
ลาบ
ลาบ
ปลาไฟแดงครับ
ปลาแสดงแล้วก็มี
ก็ ซาซิมิ
ซาซิมิ
ปลาไฟแดง
ปลาแสดงเหมือนกัน
แล้วก็ซูชิหน้าปลา
ซูชิหน้าปลาแสดงเหมือนกัน ปลานี้อร่อยสุดยอดนะครับผม สดวันนี้ก็ต้องลงไปทำในน้ำอีก นี่ก็ทำกลางน้ำแล้วนะ อันนี้ก็เริ่มจัดเรียงแล้วนะครับผม
เดี๋ยวปรุง
ใส่ในถาดที่แช่อยู่นี่คืออะไรครับผมเตรียมสำหรับซาซิมิ
อะไรครับ ซูชิกับซาซิมิครับ
ซูชิกับซาซิมิครับผมส่วนในจานก็น่าจะเป็น
ลาบ
สำหรับลาบนะครับผม มาเรือแตงโมของไตโนนี่ได้กินแน่นอนนะครับ
ครับผมมีทานแน่นอนครับ
ได้ทานแน่นอนครับผม โอ้โหข้าวคั่วมีมาพร้อม
อะไรมันก็พี่โน้ต
พอแล้วจ้า
ผักเครื่องเคียงมีมาพร้อมเครื่องลาบครับผมสำหรับลาบ ข้าวคั่วใส่เข้าไป ลาบเริ่มเป็นรูปเป็นร่างลาบ สีสันจัดจ้านน่ากินมาก มะนาวเข้าไป จริงถ้าจะเอาเมนูอะไรก็สั่งไต่ได้นะครับคุยกันไปก่อนจะได้เตรียมให้ ก็เห็นมีปลาหมึก burn ไฟปลา burn ไฟด้วยใช่ไหมปลาย่าง
ครับผม
burn แก๊ส
สำหรับคนไม่กินดิบ
โดยคนไม่กินดิบ ก็เพื่อบรรยากาศเนาะมันก็แบบนี้จะ เรามีพ่อครัว เป็นทั้งกัปตันเป็นทั้งจุมโพ่เลยนะ
ครับผม
ดูการจัดเรียงนะครับผมมา ข้าวปั้นมา โอ้โห มา ซูชิโรก็มานะครับผมเตรียมมาพร้อม นี่
อันนั้นใบอะไรครับ
ใบอุเมะ งาคิมอน
โอบะโอบะ
อย่างกับเนี่ยอย่างกับใบหม่อนเลย
โอบะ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 ใช่ใช่
ไปจัดไว้ เลี้ยงปลาก่อน
เลี้ยงไป
มีแค่สองใบเองนี่ เรากินมันต้องแบบวางชิ้นต่อชิ้นเลย
นี่ถ้าเปลี่ยนใบห้าแฉกจะอร่อยขึ้นไหมเนี่ย
ฮะ
ใบห้าแฉก
<laughs>
ค่ำคืนนี้
เอาแค่12แฉกก็พอมั้งพี่ พอ12แฉกเขายังอนุมัติอยู่
จานนี้ลาบนะครับผม โอ้โหกลิ่นหอมเชียร์ เสร็จแล้วหนึ่งดูเชฟ อ๋อหั่นปลาจัดวาง โอ้โหอาชีพมืออาชีพ ภัตตาคารกลางทะเลครัวอันนี้เป็นครัวกลางทะเลนะครับ ครัวกลางทะเลเลย อ๋อนี่ก็เสร็จละ เลย ลาบครับลาบ ลาบ เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ครับผมแล้วก็
อ่าแป๊บนึงจัดตกแต่งอีกเล็กน้อย
นึง
มานี่ความโปรมันอยู่ที่นี่เห็นว่าครับเครื่องจัดวางโหน้ำจิ้มมีมาพร้อม เนื้อปลาก็ต้องโรยซอส ป้ายซอสไปหน่อยนึง
ดูน่าทาน
สีดูได้กินด้วยนะ
ปกติต้องใช้ผู้กันไงไม่มีผู้กัน
ตอนเย็นพูดกัน โอ้โหแค่นี้ก็โปรเลยเนี่ย นี่เราบุกมาถึงครัวกลางน้ำเลยนะครับ กระไตโน้ต เที่ยวแสมสารกระไตโน้ต เข้าไปดูชมผลงานได้ วาซาบิก็มา เนาะ เทที่แท้โท
ครับ แล้ว
แล้ว โอ้โห เสร็จแล้วนะครับผมซูชิ ครับครับครับ โอ้โหถ้าใครอยากได้ถ้าใครอยาก สัมผัสบรรยากาศอย่างนี้ครับผมไต๋โน๊ตนะครับผม เบอร์
082ครับ
ครับคุณแม่
536 0459ครับ
โอเคค่าเรือก็มีรอบเช้ารอบบ่ายครับรอบละ
รอบละ 4,000 บาทครับตกปลาดำน้ำ
4,000 พร้อมอาหาร
ซาซิมิครับ ครับผม
ใช่ 4,000 บาทแต่ถ้าทั้งเหมาทั้งวันครับผมก็อยู่ที่
6,000 บาทครับ
6,000 บาทครับผม โอ้สัมผัสประสบการณ์ ดีๆแล้วเนี่ยที่ไต๋โน๊ตได้เลยนะครับ
เอาละครับท่านผู้ชมหลังจากที่เราได้ทั้งตกปลาและชิมอาหารกลางทะเลแสนอร่อยกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้เวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะครับซึ่งเป็นเวลาที่เราจะต้องกลับฝั่งแล้วนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย